นะพี่น้องมาเนี่ย เขาหัวเขาสวนพี่น้อง เก็บผลผลิตพี่น้อง เก็บผลผลิตเอา เงินสิบเงินเศร้ากันพี่น้อง อู้กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย พูนแมงภู ตอม ดอกตัวผู้ตอม เอาไปใช้เกสรตัวเมีย แห้งมีแมงหลายแห้งอันนี้พี่น้อง ผสมเกสรพี่นะพี่น้อง อยู่สูงสูงไว้เจียวได้บ่ละบัดนี้ ใส่บันไดเนาะพี่น้องเนาะใส่บันได พอได้ค่าขนมพี่น้อง พอได้ซื้อปลาทูเข่งละสิบละเศร้านี่บักต้น เอาไว้ให้กินเอง โอ้ย บ่ได้เฮ็ดข้างดีๆให้เขาเนาะพี่น้อง นี่ละ จนมันกองลงพี่น้อง จนยอดอัน ไม้ไผ่ข่อยมันหักลงแหม มันหนักหลาย ได้เฮ็ดดีๆอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาทุนทรัพย์ ซื้อเสาดีๆก่อนพี่น้อง อ่ะ กระต้าหน่อยพุ่นเด้มาใส่ ว้าย ขึ้นบันได ข้างในก็มีพี่น้องจะได้เข้าไปเอาข้างใน ใหญ่เร็วคือหยังพี่น้องปานหน่อไม้เอาโลดเร็วกว่าหน่อไม้อีก เว้นมือหนึง พี่นาเฮ็ดดีๆพี่น้องเนาะ ปลูกจักไรหนึ่งเป็นหยังล่ะพี่น้อง มันสิเข้าท่าบ่ละยามนั่น เด็ดเลย เบิ่งพี่น้องอันนี้ข้างในบางใบดีหลาย หลังจากแจกพี่แจกน้องกินแล้ววันนี้นี่สิขายได้บ้านนี้ ขายพี่น้องขายพี่น้อง อุ้ย สะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง บัดเขาได้เปลี่ยนหน่วยเนาะ ถือฝนพุ่นน่ะดก อีกสองมือพี่น้องเว้นอีกมือนึงนี่ละ มือนึง เว้นมือนึงได้มือละสิบละเช้าก็เอาพี่น้อง บ่เกินนี้ดอก ถ้าปลูกหลายก็สิได้หลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันซ้ำนี่นึงเด้ปลูกแอมเปียซื่อๆ ว้าใหญ่เร็วขนาดเลย พุ่นน่ะหน่วยน้อง หลายหลาย เว้นอีกมือนึง พูนพี่น้อง เห็นบ่กำลังจีออกไปพี่น้อง หังว่าแล้วนี่มันบัง บ้านแก่ดอกพี่น้องบักบวบพันธุ์นี่แก่ยาก พันธุ์ลูกผสมนะจ๊ะ ถูกมากเลยซองละสิบเอง เอาบัดนี้หมดแล้วมั้ง เอาบัดนี้พี่น้อง ได้หลายหน่วยเติบบัดนี้ไปเอาผักอีตู่ ไปมัดแอมแปะเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อบักบวบแถมอีตู่พี่น้อง ตู้ก็งามงามถึกผล ซื้อบักบวบสิบบาทแถมผักอีตู่ด้วย สินค้าไม่พอขายพี่น้อง เพราะว่าผลผลิตมันหน่อย ปลูกหน่อยเด้พี่น้อง โอ้ยผักอีตู่ ซอยเคยกินเนี่ย เอาไปแถมเพิ่น แถมเพิ่นพี่น้อง ว้าย คือลงออกมาทั้งต้นเนาะบัดนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฝังใหม่พี่น้อง ฟ้าวหลาย ใส่มือเดียวพี่น้อง ตัดยาวๆจักหน่อยพี่น้องพอได้ไป มัดแอมเปียะ ออกบวบสามหน่วยสี่หน่วยก็ว่าไป บวบก็สดๆพี่น้อง ชอบกินสดๆต้องมาซื้อยายจิ๋วนะ ขายพอได้ซื้อปลาทู แต่ไม่พอจะรวย ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ละ เดี๋ยวจะไปมัดเนาะค่ะบัดเนี่ย อาสิมัดได้จ้าบัดเนี่ย อันนี้ก็ยังบ่แก่ดอกจ้าแต่ว่ามันหน่วยใหญ่ซื่อเนาะ อ่อนหมดพี่น้อง ได้ประมาณสามมัดนี่แหละ มัดละค่ะมัดละค่ะ เอาแบบนี้เรียบร้อยแล้วเด้อบาทนี้เอามัดละสิบพี่น้องผู้ใดสิมาซื้อก็มาบาทนี้สิบบาทสิบบาทค่ะบวกบวบ มัดละสี่หน่วยสามหน่วยอ่อนๆพี่น้องก็เอาบาทนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ติดตามรับชมจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า